สวัสดีครับพี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการที่นี่สระบุรี พบกับผมถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ซึ่งทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องก็จะนำเรื่องที่พวกเราชาวสระบุรีได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกันพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราเพื่อที่จะทำให้จังหวัดสระบุรีของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้พี่น้องชาวสระบุรี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น คนที่เข้ามาท่องเที่ยวหรือมาลงทุนหรือมา หาความสุขหาความบันเทิงในพื้นที่จังหวัดสระบุรีก็จะได้รับความสุขกลับไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้นำมาเล่าสู่พี่น้องชาวสระบุรีได้รับทราบ สำหรับ ใน ช่วงนี้นะครับก็ขอนำเรื่องที่พวกเราชาวสระบุรีได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกันพัฒนาจังหวัดสระบุรีมาเล่าสู่พี่น้องชาวสระบุรีและท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการที่นี่สระบุรีได้รับทราบเพื่อที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมได้มากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วหรือผู้ที่ยังไม่เข้ามาก็อยากเรียนเชิญชวนให้ทุกท่านได้เข้ามาแสดงออกถึงความเป็น เจ้าเข้าเจ้าของถึงความเป็นผู้ที่เป็นสมาชิกของ สระบุรีในการที่จะนำพาจังหวัดสระบุรีของเราไปสู่ความเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นด้วยคำพูดของพวกเราที่เราใช้กันว่าร่วมคิดร่วมทำ ร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราแล้วก็ร่วมรับความสุขจากความสำเร็จที่เราได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีหลังเก่าศาลากลางจังหวัดสระบุรี ผมก็ได้ร่วมกับพี่น้องหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคธุรกิจภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจชุมนุมมูลนิธิสมาคม ในการบันทึกเทป โทรทัศน์ถวายพระพร สิบสอง สิงหามหาราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหามหาราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีโดยท่าน ประชาสัมพันธ์สุรีนะครับกับคณะก็ได้ร่วมกับทางสระบุรีเคเบิลได้เปิดโอกาสให้ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคธุรกิจภาคเอกชนชมรมมูลนิธิ พี่น้องชาวสระบุรีประสบนิกร ทุกหมู่เหล่าได้ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและ เป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อพวกเราชาวสระบุรีนะครับก็เป็นการ ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยการบันทึกเทปถวายพระพร ในวโรกาสมหามงคล สิบสอง สิงหา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีกลุ่มองค์กรคณะต่างๆที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสระบุรีกว่า หกสิบ คณะที่ได้ไปร่วมในการบันทึกเทปถวายพระพรทั้งหัวหน้าส่วนราชการเองผมก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการทั้งพลเรือนทั้งตำรวจทหาร หัวหน้าหน่วยงานทั้งพลเรือนทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีโดยคุณนันทยาพรหมีชัยนายกเหล่ากาชาดพร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดทางนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีนายกภานุพงศ์ทิพยเสวตกับคณะทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีท่านนายกเฉลิมวงศ์ไพรกับคณะนะครับก็มาบันทึกเทปถวายพระพรกันอย่างคึกคักมากมายหลากหลายกว่าทุกปีที่ผ่านมาปีนี้ก็หกสิบกว่าคณะก็ถือว่าทั้งหกสิบกว่าคณะนั้นเป็นตัวแทนของพวกเราชาวสระบุรีในการถวายพระพรชัยมงคลในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งพระองค์ท่าน มีพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ต่อพวกเราชาวสระบุรีและพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยทั่วไปนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมได้มีโอกาสร่วมโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยสมานฉันท์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของศาลจังหวัดสระบุรีซึ่งได้จัดขึ้นณบริเวณหน้าศาลจังหวัดสระบุรี ตามโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยสมานฉันท์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรีท่าน สุรางรัตน์โอฬารสกุล ในฐานะของผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการและเปิดห้องไกล่เกลี่ยจังหวัดสระบุรีซึ่งก็มี ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมมากมายหลากหลายนอกจากผม ในฐานะของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีแล้วก็มีทาง ทีมของอัยการจังหวัดทีมของศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดสระบุรีโดยนำโดยท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล จังหวัดสระบุรี แผนกเยาวชนและครอบครัวนะครับท่าน ผู้พิพากษาท่านหัวหน้าศาลดุลโชคนะครับกับคณะทางอัยการจังหวัดก็มีท่านจักราชทางฝ่ายทหารทางฝ่ายตำรวจฝ่ายพลเรือน แล้วก็มีทางพี่น้องสื่อมวลชนภาคธุรกิจภาคเอกชนพี่น้องประชาชนก็มาร่วมในงานดังกล่าวอย่างมากมายซึ่งโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เป็นการจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับ การสมานฉันท์ในเรือนจำจังหวัดสระบุรีเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และกิจกรรมไกล่เกลี่ยคดีกองทุนเงินให้ กู้ยืมเพื่อการศึกษาจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คดีดำเนินกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมระยะเวลา ห้า วัน นอกจากนี้ก็ยังได้มีการเปิดห้องไกล่เกลี่ยศาลจังหวัดสระบุรีซึ่งได้สร้างขึ้นใหม่จำนวน สาม ห้องเพื่อรองรับปริมาณคดีเข้าสู่ศูนย์ไกล่เกลี่ยที่เพิ่มขึ้น และเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะประสงค์ จะนำคดีเข้าสู่การระงับข้อพิพาทด้วย ทางเลือกด้วยการไกล่เกลี่ย นอกจากนี้โครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ของศาลจังหวัดสระบุรียังได้จัดขึ้นเพื่อสนองนโยบายของสำนักงานศาลยุติธรรมในการส่งเสริมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลเพื่อเปิดโอกาสให้คู่ความได้มีโอกาสเจรจายุติข้อพิพาทด้วยความสะดวกรวดเร็วประหยัดและเป็นธรรมตลอดจนเป็นการรณรงค์เผยแพร่งานด้านไกล่เกลี่ยข้อพิพาทให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่ของพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับสุดท้ายคงต้องถือโอกาสนี้ได้ฝากพี่น้องชาวสระบุรี ว่า ความสุขของพวกเราชาวสระบุรีจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือของพวกเราชาวสระบุรีทุกมือทุกคนทุกท่านครับสระบุรีเมืองคนดีมีน้ำใจใช้วิถีพอเพียงช่วยเหลือเกื้อกูลกันเอื้ออาทรต่อกันหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันมีอะไรก็ร่วมคิดร่วมทำ ร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราเพื่อที่จะทำให้ จังหวัดสระบุรีของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเราชาวสระบุรีเพื่อความสุขที่มีมากขึ้นของพวกเราชาวสระบุรี สระบุรีเมืองคนดีมีน้ำใจใช้วิถีพอเพียงครับสุดท้ายต้องถือโอกาสนี้ได้กราบอาราธนา อำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม รายการที่นี่สระบุรีได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคล ขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจเข้มแข็งแข็งแรงประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้ในสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ต้องการทุกประการนะครับ สวัสดีครับ